พระธาตุขอฟ้าขอฝน เมื่อแลงนี้หลังจากที่เมฆสีทองทะยานขึ้นท้องฟ้าแล้ว ให้ฝนหัวลงมา ให้พี่น้องชาวไร่ชาวนา ได้ลืมตาอ้าปาก พร้อมยัง
10 30 นะครับ เมฆสีทอง
ถ้าพร้อมให้สัญญาณธงด้วย
บั้งแรกของปีครับ สนามหมื่นศรี
พร้อมหรือยัง ป๋าจุ่มบุ๋ยบอกนั่น ถ้าพร้อม โอ้ย บ่ได้จับไมค์มาเป็น 10 กว่าปีแล้วเด้อนี่เด้อ
บ่เล่น
พร้อมแล้วนะครับ ธงเขียวโบกสะบัด ขอทีมงานเมฆสีทอง ไปดีมาดี เป้าหมายคือเลข 400 สาม สอง หนึ่ง ไป
ราคานี่กินได้หรือบ่ได้ครับ ต่อแรกบ่เข้า
อ่ะ เอาไหม
เช็คต่อไหมบ้างนะ
สาม สอง หนึ่ง ไป
มิดจีรีบาน
เอาเช็คต่อเช็คไฟครับ
คนละเมื่อยแขนหมด ถ่ายรูป
สาม สอง หนึ่ง ไป
เอาสามเทื่อแล้ว ดุเดือดมากๆ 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 โอ้ย ปล่อยแบบดุเดือดนะครับ ขึ้นดี จังหวะแรกถือว่าผ่าน ก็ขี้เมฆ
จังหวะแรกถือว่า
รุนแรงพอสมควร อยากรุนแรงแน่จักหน่อยอยู่
ศีรษะเข้าก้อนเมฆ มิดซิมซิม